สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวมิว moneyangel ค่ะ วันนี้ค่ะมิวมี 5 บัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลค่ะ ที่ได้รับดอกเบี้ยสูงสุดณเวลานี้กันยายนมาฝากกัน 5 อันดับก่อนอื่นค่ะ บัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลคืออะไร บัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลค่ะ ก็คือบัญชีเงินฝากที่เราฝากเงินกันปกตินี่แหละ แต่ว่าเป็นระบบดิจิตอลก็คือจะไม่มีสมุดบัญชี แล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เองผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆเนาะ แล้ววันนี้หมิวก็รวบรวม 5 อันดับค่ะที่ได้รับดอกเบี้ยสูงที่สุดมาให้กับคุณตอนนี้นะ เริ่มกันที่อันดับที่ 5 ค่ะ เป็นบัญชี e-saving ของธนาคารธนชาต ได้รับดอกเบี้ย 1.2% ต่อปี ฝากได้ไม่มีขั้นต่ำเนาะ สามารถเปิดบัญชีได้กับผ่านระบบดิจิตอลหรือทางเว็บไซต์ของธนาคาร เงื่อนไขแล้วก็อัตราการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ ก็เป็นตามนี้เลย อันดับที่ 4 ค่ะ popular มากๆในช่วงหนึ่งนะคะสำหรับ Tomorrow ของ UOB ได้ดอกเบี้ย 1.3% ไม่มีขั้นต่ำเหมือนกัน เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นบัญชีที่ค่อนข้างมีฟีเจอร์ให้เล่นเยอะนะคะ มีการสร้างเมือง แล้วก็เหมาะกับคนยุคใหม่อย่างเรามากๆเนาะ เราสามารถที่จะเก็บ item สร้างเมืองนะคะ แล้วก็สะสมเงินให้มากขึ้น สนุกสนาน แล้วก็enjoy ไปกับการออมเงิน เพื่อให้เรามั่งคั่งมากขึ้นเนาะ ได้ดอกเบี้ย 1.3% ค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้ enjoy กับฟีเจอร์ต่างๆของแอปธนาคารเนาะ มากกว่านั้นค่ะ ก็ยังจะมีฟีเจอร์น่ารักน่ารักเกี่ยวกับบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต ในการสมัครก็มีเงินคืนด้วยนะ เราสามารถไปติดตามโปรโมชั่นนะคะของการสมัครได้ที่เว็บของธนาคารเนาะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ แล้วมากกว่านั้นก็คือแอบได้ยินมาว่าโปรโมชั่นบัตรเครดิตของ Tomorrow เนาะเก๋ไก๋มากๆเลยเนาะสำหรับเงินคืนผ่านร้านค้าต่างๆของเขา รวมถึงโปรโมชั่นที่เราสามารถซื้อของได้ในราคาถูกมากๆนะคะ เราก็สามารถไปติดตามได้ เดี๋ยวหมิวจะทำคลิปเกี่ยวกับ Tomorrow แยกไว้ให้ต่างหากนะ ก็ไปติดตามกันได้อันดับที่ 3 นะคะ มาจาก 4 ธนาคารใหญ่ๆเลยนะ ที่เราคุ้นเคยกันดีหลายคนอาจจะรู้จักมันเนาะ ก็คือ SCB KBank KTB กรุงศรี ชื่อตัวย่อของนั้นเลย หรือว่าไทยพาณิชย์ กรุงไทย กสิกร กรุงศรีนะคะ 4 ธนาคารนี้ให้ดอกเบี้ยเท่ากัน แต่มีข้อแตกต่างกันเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กน้อยเนาะ หนูจะไล่ให้ฟังทีธนาคาร 4 ธนาคารนี้นะคะ จ่ายดอกเบี้ย 1.5% ต่อปี คิดดอกเบี้ยเป็นรายวันจ่ายทุกเดือนนะ เริ่มต้นที่ SCB ค่ะ ชื่อบัญชีออมทรัพย์ Easy ค่ะ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท สามารถสมัครได้ในแอปพลิเคชัน SCB Easy นะคะ เปิดง่ายๆ แล้วก็เราจะสามารถเห็นดอกเบี้ยขึ้นได้ทุกวันเลยนะ ในบัญชี ต่อไปธนาคาร KTB กรุงไทยนั่นเอง ชื่อบัญชี KTB Next Saving เช่นเดียวกันกับธนาคาร SCB เนาะ เปิดขั้นต่ำ 500 บาทค่ะ ได้ดอกเบี้ย 1.5% เหมือนกัน ต่อไป KBank ค่ะ ชื่อบัญชี KE Saving เนาะสำหรับ KBank ค่ะ ไม่มีขั้นต่ำในการเปิดบัญชี แต่ ให้ดอกเบี้ย 1.5% 100,000 บาทแรกเท่านั้น ถ้าเกิน 100,000 ให้ดอกเบี้ย 0.25% เพราะฉะนั้นฝากไม่เกิน 100,000 เนาะ อีกธนาคารหนึ่งกรุงศรีชื่อบัญชีกรุงศรีมีแต่ได้ค่ะ ขั้นต่ำไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ได้ดอกเบี้ย 100,000 แรกสำหรับตอนนี้เนาะได้ยินมาว่ามีโปรโมชั่นเปิดบัญชีนะคะ ลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชี กรุงศรีมีแต่ได้เนาะ 50,000 บาทนะคะ จะได้รับบัตร Starbucks 200 บาท ก็คือเราอะเปิดบัญชี 50,000 บาท ฝากเงินเข้าไป 50,000 บาท ในภายในวันที่เปิดบัญชีเนาะ แล้วก็คงไว้จนถึงวันที่ 30 ตุลาคุณจะได้รับบัตร Starbucks 200 บาท ภายในวันที่ 10 พฤศจิกา สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ธนาคารนะคะ ผ่านไปแล้ว 3 อันดับ อันดับที่ 2 ค่ะ popular ที่สุดณวินาทีนี้ค่ะ Kept by กรุงศรีค่ะ 1.6% นี่ก็เช่นเดียวกับ Tomorrow เลยค่ะ มีฟีเจอร์ให้เล่นเป็นกระปุกต่างๆ กระปุก Kept กระปุก Go กระปุก Fun ทำให้เราสามารถสนุกไปกับฟีเจอร์ของการเก็บเงินได้ และเดี๋ยวหมิวจะทำคลิปของเก็บแยกต่างหากให้เนาะว่าเล่นฟีเจอร์ต่างๆยังไง ลงทะเบียนยังไง ตอนนี้ค่ะได้ 1.6% สำหรับ 12 เดือนแรก แล้วก็สำหรับเดือนที่ 13-24 ได้ถึง 1.8% เลยนะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ภายในวันที่ 30 กันยายนนี้เนาะ มีฟีเจอร์สำหรับลูกค้าใหม่ทั้งหลายค่ะ แล้วก็การแนะนำเพื่อนที่คุณจะสามารถได้รับเงินไปเลย 500 บาทนะ จากการแนะนำเพื่อนค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ในการเปิดบัญชีนะคะ คุณจะได้รับเงิน 50 บาทนะ ไปเริ่มต้นการออมได้ง่ายๆ ผ่านการที่เราใส่รหัสแนะนำเนาะ ถ้าใครไม่มีรหัสแนะนำนะคะมิวก็จะใส่รหัสแนะนำไว้ให้ข้างล่าง แต่ข้อจำกัดก็คือเราสามารถแนะนำเพื่อนได้แค่ 10 คนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถแนะนำเพื่อนได้ 10 คน คุณก็จะได้รับเงินไปเริ่มต้นเลย 500 บาท แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนเราอะชวนเพื่อนมาแล้วเราก็ได้คนเดียว ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนของเราที่เราชวนมาเนาะแล้วใส่รหัสของเราก็จะได้ไปอีก 50 บาทเหมือนกัน ดีมากเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ภายในวันที่ 30 กันยายนนี้เนาะคุณก็จะได้รับเงินไปเริ่มต้นการออมเงินกันได้เลยนะ ถ้าไม่ใส่จะเป็นยังไง เราไม่อยากใส่เราไม่มีรหัส คุณก็จะอด 50 บาทนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไปลองดูเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองใส่รหัส แล้วก็ไปเริ่มต้นเก็บการออมเงินความมั่งคั่งกันกับบัญชีเก็บก็ได้นะ อันนี้คือพูดเองล้วนๆไม่มีสปอนเซอร์เลยนะ แล้วก็อันดับที่ 1 ค่ะ สูงสุดเนาะของเวลานี้ค่ะ มี 2 ธนาคาร แต่ก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะ ได้แก่ CIMB แล้วก็ Tisco นะคะ ธนาคารแรกค่ะ CIMB ชื่อบัญชีออมทรัพย์ชิวดีค่ะ ไม่มีขั้นต่ำแต่ดอกเบี้ยเป็นขั้นบันได 0 ถึง 10,000 บาทแรกค่ะ จะได้ดอกเบี้ย 0.2% 10,000 ถึง 50,000 บาท จะได้ดอกเบี้ย 2% แล้วก็ 50,000 ถึง 100,000 จะได้ดอกเบี้ย 1% ค่ะ อันนี้ก็คือมีฟีเจอร์เป็นดอกเบี้ยขั้นบันไดเนาะ เพราะฉะนั้นหมิวไปคิดคำนวณกุ้งกิ้งมาแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าคุณมีเงิน 50,000 บาทเนาะ ก็เหมาะที่จะฝากกับที่นี่นะคะ มันก็จะเฉลี่ยตกที่ 1.6 ถึง 1.7% มากกว่าเก็บ แต่ถ้าคุณมีเงินน้อยกว่านั้นเนาะ เก็บหรือว่า 4 ธนาคารหลักในอันดับที่ 3 เนาะ SCB กรุงศรี กรุงไทย แล้วก็ KBank อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า แล้วก็ทิสโก้ค่ะสำหรับธนาคารทิสโก้เนาะ ชื่อว่า Tisco My Saving ค่ะ เช่นเดียวกันไม่มีขั้นต่ำในการฝากนะคะ แต่ดอกเบี้ยก็เป็นขั้นบันได 50,000 แรกค่ะ 50,000 แรกได้ 0.1% 50,000 ถึง 100,000 บาทได้ 2% ค่ะ และตั้งแต่ 100,000 บาทจนถึง 1 ล้านบาทได้ 1.05% ฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาดูนะคะสำหรับแต่ละตัวเลือกที่หมิวมาฝากในวันนี้กับ 5 อันดับเนาะออมทรัพย์ดิจิตอลดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ มีคำถามถามว่าแล้วดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยเสียภาษีไหมเสียค่ะ ถ้าคุณได้ดอกเบี้ยรวมทุกบัญชีไม่เกิน 20,000 บาทคุณจะได้รับการยกเว้นภาษี ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ดอกเบี้ยที่เสียก็คือหักมาที่จ่าย 15% เนาะอันนี้ก็คือ 5 อันดับที่หมิวเอามาฝากกันเนาะสำหรับบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลที่มีดอกเบี้ยสูงสุด ก็ลองไปพิจารณากันดูนะคะ แล้วก็เลือกแบบไหนสนใจแบบไหนนะคะ ก็มาเม้มเล่าให้หมิวฟังได้ส่วนใครที่อยากได้รหัสแนะนำเนาะก็ไปตามดูข้างล่างได้นะ ใครครบ 10 คนแล้วก็มาฝากเพิ่มกันเนาะโอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ